จ้า สวัสดีพี่น้องเด้อ ตอนเช้านี่นะนึ่งข้าวโนดข้าวจี้อันนี้นะ เอาไปโนดข้าวจี้นึ่งข้าวสุกแล้วอันนี้นึ่งก๋อย อันนี้นึ่งก๋อยอันนี้นะ พอเดี๋ยวตื่นมาพอเดี๋ยวจ้าแจงเนาะไม่ออกปังคำสีบ้านนาปุงหลายบ้านหลายอันนั้นอยู่ นึ่งก๋อยอันนี้ นึ่งก๋อยทางอำเภอเพิ่นหามา เป็นให้นึ่งเฮอ อ่านี่นึ่งก๋อย หลายอันหลายอย่างพอได้จัดแจงทั้งก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว
หกคูณสิบเอ็ดเสือสบาย
อันนี้เป็น
จักองค์เกาะ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวสี่สี่
สี่วัดผู้เด้เอาไปอยู่อ่ะ
วัดวัดบ้านวัดบ้านองค์หนึ่งวัดผู้สี่
เออเป็นห้า
เออเจอหลายรายงานเฮลโล
จ้า
ยางได้แล้วบ่เออ
อืม อันนี้โรงทานบ้านคำสะอีของยายพี่เลยนี่
ยาย
ใหญ่น้ำเดียวล่ะ
ยายเดี๋ยวลาพี่น้องเดี๋ยว
ยายน้ำเดียวเอาบุญน้ำเดียว
พี่น้องน้ำเดียวเอาบุญน้ำเดียวแล้วเออกะ
จ้า
มาวัดท่องเกียแล้วก็แล้วล่ะ
วัดธรรมเก๋ลงทานอันนั้นเพิ่นบุญกฐินวัดธรรมเก๋เพิ่นเอ็ดลงทานเขา
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะ กำลังจัดแจงเปิดศาสตร์เออ ยอมอยู่ได้
ไปรับเลขไหวแล้วนะแก
อ่าขอบคุณหลายๆ อัน ถ่ายก็ได้ได้สอนพร้อมความหวัง <laughs> ออสยาม อ่ะ อันนี้กำลังโนดเสิร์ฟเครื่องเทศมันโนดข้าวจี
ไปหาคนอันนั้นกระตากระปุก
ขั้นตอนมันกันนี่ละ นึ่งข้าวแล้วก็เอามาเทใส่น้ำกะทิที่เราแต่งไว้เครื่องเทศมันนะ คือน้ำกะทิน้ำตาลเกลือไปเลย รสชาติก็ตามเจอซอบเนาะหวานหลายกะมันก็มีคักเข้มๆแน่ จากที่อัน เฮาคลุกเคล้าเฮาเดียวแล้วก็มา เอ็ดแป้งปั้นแบบนี้นะ
สี่ดิ ตัวนั้นมันยัง
กลุ่มนี้เป็นเอ็ดแป้งปั้นมัน
หา แมนแมนแมน เออ
ก็เดี๋ยวจัดแจงบุญกฐินมาสาธุการนำเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญเอากุศลนำเดียว
แคบครบ
แล้วยังใคร มองนี่มองปั้น โนดแล้วแล้วก็มาปั้น
น้อยหรอวะ
ตัวนี้ ตัวนี้นะมาจี้จี้แล้ว สงนี้นะเอามาจี้แล้วกลุ่มนี้นะ ใหญ่ภูเขาโตจริงเด้อ อืม
เขาโอดลายโจเลยดิ
อันนี้อันนี้สมูโหกมาสาธุการนำเดียวเด้อเอาบุญเอากุศลนี่ นี่ก็ไม่ได้มาเคอได้ <laughs> เอออันนี้เพิ่นก็มาเอาบุญนำเดียวเพิ่นมายามบ้านเพิ่นก็มาเอาบุญมากับ ได้มาล้มบุญกฐินอยู่วัดถ้ำเก๋ มีได้อันนั้นได้สาขาของวัดหนองประพงหลวงปู่สาได้ จ้า ขอบคุณหวัดดีค่ะ